มีหลายคนสงสัยนะครับว่าเวลาเราสร้างโมเดล3มิติเนี่ยแล้วก็ถอดปริมาณวัสดุเนี่ย เราจะเขียนละเอียดไหมนะครับอย่างกรณีเนี้ยนะครับถ้าเราพูดถึงไม้แบบเนี่ยนะครับเนี่ยในภาพเนี้ยไม้แบบเนี่ยผมทำแค่ face แบบนี้ขึ้นมาครับแล้วมันพอไหม นะครับปกติแล้วนะครับการสร้างโมเดล3มิติเนี่ยนะครับมันมีหลายระดับแล้วกันนะครับ ซึ่งเอาง่ายๆก่อนดีกว่าในตอนนี้นะครับถ้าเราต้องการที่จะสร้างโมเดลเพื่อคิดปริมาณวัสดุเนี่ยนะครับคำถามคือเราต้อง ทำตะปูไหม <laughs> เราต้องสร้างตะปูหรือเปล่าเพราะว่าแน่นอนไม้แบบแต่ละแผ่นเนี่ยมันประกอบกันเนี่ยนะครับมันหล่อคอนกรีตเนี่ยมันต้องมีตะปูถูกไหม นะครับมันต้องมีโครงถูกไหมโครงไม้นะครับที่ต้องยึดไม้แบบถูกไหมครับ คำตอบคือ ไม่จำเป็นครับ เพราะว่าอะไรเพราะการเขียนจริงๆแล้วมันเสียพลังงานมากนะครับเพราะ ว่านอกคอมพิวเตอร์ต้องแรงแล้วยังต้องเสียเวลามานั่งเขียนทีละตัวทีละตัวซึ่งไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะครับเพราะว่าในช่วงแรกในการคิดปริมาณวัสดุเนี่ยเราต้องการเร็วๆถูกไหมครับแล้วคนเขียนเนี่ยบางทีก็ไม่ได้เป็นคนที่ชำนาญการเขียน โมเดลอย่างละเอียดถูกไหมดังนั้นเองเนี่ยตรงนี้แหละครับเราจะเรียกว่า information หรือข้อมูล เราจะเอาข้อมูลฝังลงไปแทนครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้นะครับผมเรียกว่าข้อมูลวัสดุมวลรวม มันเกิดจากการที่เราคำนวณมาว่าล่วงหน้าหรือเก็บเป็นข้อมูลสถิติครับ เราลองมาดูกันเลยว่าการใช้การคำนวณล่วงหน้าหรือการใช้ข้อมูลสถิติเนี่ยทำอย่างไรนะครับ เอาละไม้แบบนะครับเรา คิดยังไง เริ่มแรกเลยนะครับเรากลับไปที่ Database ครับ นะครับ แล้วเราก็มาเริ่มกันเลยครับ เราจะเริ่มจากในกรณีนี้ครับ ในคลิปที่แล้วนะครับเราได้สร้าง material ออกมาแล้วเป็นสีครับซึ่งตอนนี้เราถอดเป็นตารางเมตรได้แล้วใช่ไหมครับอันนี้คือ material แต่ความจริงแล้วไม้แบบเนี่ยมันจะประกอบด้วยตัวไม้แบบเองครับแน่นอนครับผมจะกด ผมเพิ่มหัวข้อเข้าไปครับ1ไม้แบบ อันนี้คือ1คือไม้แบบ และไม้แบบนี่นะครับผมจะคิดเป็นตารางเมตร นะครับเป็นตารางเมตร นี่ครับมีกำลังสองเหมือนเดิมเลยครับแต่ตอนนี้ผมจะไม่คิดค่าแรงครับเอาออกไป นี่ ผมจะเป็นตารางเมตรแต่ใน งานราชการครับเขาบอกว่า1ตารางเมตรไม้แบบ ให้คิดเป็นประมาณ1ลูกบาศก์ฟุต อันนี้เป็นข้อมูลนะครับที่ให้ไว้อันนี้เป็นข้อกำหนดแล้วกันนะครับมันใกล้เคียงกันครับ ซึ่งไม้แบบเนี่ยประมาณ1นิ้วหนาประมาณ1นิ้วนะครับก็ถือว่าตามนี้ครับดังนั้นเองเนี่ยเราก็เทียบเป็นตัวอย่างครับ1ตารางเมตรเท่ากับ1บาทฟุต แล้วก็เปลี่ยน factor ตรงนี้ครับมี factor ครับ ก็คือ1ต่อ1ครับและหน่วยที่เปลี่ยนครับ จากตารางเมตรจะกลายเป็น ลูกบาศก์ฟุตครับตัวนี้กลายเป็นลูกบาศก์ฟุตครับ รบจุด for จุด แล้ว สมมุติราคาลูกบาศก์ฟุตละ400 บาท อันนี้ต้องใส่ศูนย์นะครับเพราะว่าถ้าไม่มีต้องห้ามว่างนะครับถ้าว่างเนี่ยมันโปรแกรมจะไม่ทำงาน โอเคต่อไปครับเราก็ดึงออกมาครับ copy ออกมา ต่อไปครับ เราเรียกว่า2ไม้คร่าวครับ ไม้คร่าวก็คือโครงไม้แบบนะครับต้องตีนะครับ ตีแบบยึดนะครับ จริงๆมีค้ำยันด้วยนะไม่เป็นไรครับไปก่อกันเองแล้วกันนะโอเคเขาบอกว่าไม้แบบ สมมุติถ้าไม้แบบเนี่ย ใช้ 100% ไอ้โครงคร่าวไม้แบบเนี่ยครับจะคิดเป็น 30% ของตัวไม้แบบ นั่นอีกความหมายคือเราก็เอาข้อมูลของไม้แบบเนี่ยครับทั้งหมดเนี่ย มาคูณกับ factor ที่เรียกว่า 0.3 ครับ ตรงนี้เราก็บอกพิมพ์ว่า ถ้าเราต้องการทำสมการนะครับพิมพ์เท่ากับค่านี้ครับ มาคูณกับ 0.3 เรา enter นี่ครับ เข้าใจไหมครับเนี่ยคือสมการครับก็คือเอา e6 มาคูณกับ 0.3 แล้วหน่วยมันจะออกมาเป็นลูกบาศก์ฟุตครับ ถ้าเราไม่เผื่อ นะครับถ้าเราไม่เผื่อตรงนี้ ลบทิ้งไปครับ แล้วก็บอกว่าไม่เผื่อ 0แต่ ไม้แบบเนี่ยมันมีการใช้ซ้ำครับ ไม้แบบมีการใช้ซ้ำคือไม้แบบเนี่ยเราถอดทั้งอาคารนะครับถ้าเราถอดแบบปุ๊บเนี่ย คือเวลาเราหล่อเสร็จแล้วเราต้องเอาออกใช่ไหมมันก็สามารถจะเอามาใช้ซ้ำได้ ซึ่งถ้าเราคิดอัตราการใช้ซ้ำเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าช่างเราจะดึงออกมาดีแค่ไหนถูกไหมมันเสียหายแค่ไหนถูกไหมครับดังนั้น factor ตัวนี้จึงเป็นข้อมูลสถิติที่ต้องเก็บจากประสบการณ์ครับ ถ้าเรา พิมพ์ เท่ากับ1คูณกับอัตราการใช้ซ้ำถ้า 0.5 เลยก็คือใช้ซ้ำ1ครั้งถูกไหมครับก็คือใช้ถ้าเท่ากับ 0.5 เนี่ยมันคือครึ่งหนึ่งถูกไหมก็คือใช้ซ้ำ1ครั้งถูกไหมมันก็เลยครึ่งหนึ่งแต่ความจริงแล้วมันเสียหายด้วย ถ้าเราไปดูงานราชการนะครับจะมีแบบ ขึ้นอยู่กับจำนวนชั้นอาคารด้วยจำนวนการใช้ว่ามากหรือน้อยนะครับอ่ะผมใช้ 0.65 แล้วกัน สมมุติเราสถิติผมบอก 0.65 นะครับ มันก็จะกลายเป็นสมการคูณแบบนี้ครับนี่เห็นไหมครับ1คูณ 0.65 แล้วก็อันนี้ก็มาคูณ 0.3 เนี่ยอันนี้คือการใช้ ระบบข้อมูลนะครับง่ายไหม นะ อ่ะต่อไปครับ3ครับ 3 คือตะปูครับ ตะปูเนี่ยนะครับตามสถิติเนี่ยนะครับ งานราชการเนี่ยสมมติเราอ้างอิงนะ ถ้าใครมีประสบการณ์ก็กรอกของตัวเองนะครับตะปูเนี่ยนะครับ1ตารางเมตร ของตัว ไม้แบบเนี่ยนะครับ เฉลี่ยแล้วใช้ตะปู 0.25 กิโลกรัมครับเราก็ใส่ตรงนี้ครับพิมพ์เท่ากับ1คูณ 0.25 นะครับ จริงๆใครพิมพ์ 0.25 ไปเลยก็ได้นะครับแต่ผมคูณ1นะ โอเคอันนี้ก็เปลี่ยนหน่วยเป็น กิโลกรัมครับ convert เป็นกิโลกรัมถูกไหมครับ อันนี้เป็นตารางเมตรเหมือนเดิมนะครับกิโลกรัมละ40 บาทแล้วกันนะครับอ้าว สุดท้ายตัวที่4ครับ ในงานราชการเนี่ยก็บอกเป็นค่าแรงไม้แบบ ค่าแรงนะครับก็คิดเต็มหน่วยไปเลยครับนะคิดเต็มไปเลยนะครับไม่ต้อง ปัดครับ เรียบร้อยครับค่าแรงไปกรอกตรงนี้ครับ150 บาท แค่นี้แหละครับ ข้อมูลของเรานะก็ได้ตะปูแล้วเอ๊ะแล้วทำยังไงต่อ เมื่อกรอกไฟล์ข้อมูลไปแล้วก็เดี๋ยวไปนับตะปูกันว่ากี่กิโลดีไหมครับ กด save ก่อนครับอย่าลืม ไฟล์แล้วก็ save จากนั้นมาครับกลับไปที่โมเดลของเราครับ ถ้าเราดูตอนนี้นะครับ ถ้าเราดูนะ โมเดลของเราตอนนี้ครับถ้าเรามาดู Quick BOQ เนี่ย จะเห็นนะครับว่าไม้แบบของเราตอนนี้ครับ มันยังไม่มีตะปูครับ วิธีการคือเราก็อัปเดตใหม่ครับ ปิด Quick BOQ ไปก่อนนะครับจากนั้นกด Quick Data Link ครับแล้วก็กด Sync ขอย้ำนะครับว่า ไอ้ Sync เนี่ยนะครับคำสั่งเนี้ยมันจะทำก็ต่อเมื่อเราได้ลิงก์ข้อมูลไว้แล้ว Import ข้อมูลไว้แล้วนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะต้อง Import แล้วนะครับ ซึ่งมันต้องลิงก์ Data ไว้แล้วนะครับโอเคไหมครับ อ่ะผมก็จะกดตัวนี้ครับ Sync โอเค Load Data Success เรียบร้อยครับ ตอนนี้กด Quick BOQ ครับ กดอัปเดตครับ เห็นไหมครับตอนนี้ข้อมูลทั้งหมดก็จะมาแล้วเรียบร้อย แล้วมันก็จะอ้างอิงกับ ตัวโมเดลของเราครับแล้วตัวนี้ครับ งานแบบหล่อคอนกรีตครับ สรุปแล้วได้ราคากี่บาท นี่ครับ 12,431 บาทประกอบด้วยไม้แบบ 6,000 กว่า นะครับ ไม้คร่าวประมาณเกือบ 2,000 ตะปู 250 ซึ่งทั้งหมดก็คือ 6.24 กิโลกรัมค่าแรงอีกนะครับ และนี่แหละครับคือการจัดการข้อมูล ไม่ยากเห็นไหมครับความยากคือเราคิดเองเห็นไหมครับลองไปซ้อมดูครับไม่ยากครับ Excel ธรรมดานี่แหละแล้วกดคำสั่งเดียวครับ Sync Data ทุกอย่างก็จบครับ